ฟลุ๊ค ฐิติกร ย้ายฝั่งอยู่ข้างเนเงิน เตรียมทำช่อง ยูทูป หลังโบกมือลาค่าย เชื่อว่าหลายคนคงได้ติดตามข่าวของฟลุ๊ค ฐิติกร ที่ได้ตัดสินใจออกมาประกาศขอลาออกจากค่ายได้หมดถ้าสดชื่น ซึ่งก็ทำเอาหลายคนงงหนัก เพราะดูเหมือนว่าทางด้านเจนนี่ได้หมดถ้าสดชื่นนั้นเอ็นดู และตั้งใจจะปั้นฟลุ๊ค ฐิติกรให้โด่งดัง อีกทั้งยังมีข่าวแอบจิ้นกับลิลลี่อีกด้วย ต่อมาทางด้านฟลุ๊ค ฐิติกรได้ออกมาโพสต์ข้อความชี้แจงเอาไว้ว่า ก่อนอื่นผมขอบคุณทางค่ายเพลงได้หมดถ้าสดชื่น แม่เกดและพี่เจนนี่ ที่เคยให้โอกาสเด็กผู้ชายคนนี้ได้สร้างความฝัน รวมถึงขอบคุณน้องลิลลี่ ที่เป็นน้องสาวที่น่ารัก ผมขอบคุณแม่ยกทุกท่านและแฟนคลับทุกท่าน ที่เคยสนับสนุนและอยู่ข้างผมมาตลอดเวลา ในช่วงเวลาที่ผมเคยอยู่ในค่าย ผมดีใจที่ครั้งหนึ่งเคยสร้างความสุขบนเวทีให้ทุกคนในรูปแบบคู่จิ้นของเรือฟลุ๊คลิลลี่ ผมขอบคุณแม่ยกและแฟนคลับทุกท่านที่รักและติดตามผลงานของผมตลอดมา หลังจากนี้ผมสัญญาว่าจะทำผลงานออกมาให้ดีที่สุด ให้สมกับที่ทุกคนรักและเอ็นดูผม รัก เอฟ ซี ทุกคนครับ ขอบคุณทุกคนมากๆครับ ขอบคุณพี่เจนที่มาส่งผมได้ไกลมากๆ ถ้าไม่มีพี่ให้โอกาสผม คงไม่มีคนรู้จักผมในวันนี้ และผมจะจดจำความสุขและความทรงจำดีๆที่ผ่านมาไปตลอดความทรงจำครับ ล่าสุดทางด้านหนุ่มเนเงินได้โพสต์รูปภาพถ่ายร่วมเฟรมกับฟลุ๊ค ฐิติกรและปอกแป๊ก อดีตเด็กในค่ายได้หมดถ้าสดชื่น โดยทางด้านหนุ่มเนเงินได้โพสต์ข้อความผ่านทาง เฟซบุ๊ก เอาไว้ว่า ตอนนี้พวกเราสามคนคิดจะทำรายการอะไรสักอย่างลงช่อง ยูทูบ แต่ก็กำลังคิดอยู่ว่าจะทำรายการอะไรดี